ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า เครื่องมือที่จะผลักดันให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง พุ่งไปข้างหน้าและแข็งแรง เพราะมีเกราะกำบังนั้น คือการทำแซกีในชัยภูมิที่ฮวงจุ้ยถูกต้อง 100% เคสวันนี้เป็นตัวอย่างของลูกศิษย์ที่อาจารย์เตือนย้ำนักหนาว่า เมื่อเวลาเปลี่ยนเข้ายุค 9 แล้ว จะเกิดความเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงขึ้นครั้งใหญ่
หนู8จาก5
ใช่แล้ว หนู8จาก5ดี โอเคโอเค
ดังเกินไป
ค่ะ
ฮะ
บอกไปก็พูดดังเกินไป
เออดี
ก็หนู8จาก5
ค่ะ โอเค
ยุค9
นับตั้งแต่วันที่27
ตุลาที่ผ่านมา
คือมันลงมาเรื่อยๆไง
นับเดียว มันร่วง
แล้วพอมันเข้าสู่ยุค9ปั๊บ
มันชัดเจนมากขึ้น
อย่างนี้
มันเป็นยุคม้า
ใช่
มันชัดเจนมากขึ้น
ม้ากับหนู แล้วก็เป็น9ซึ่งให้ดิน5ไม่ใช่ได้ให้ดิน8ถูกไหมคะ
ไม่ใช่และสำคัญที่สุดคือ ยังไม่ได้ทำเซกี้
ใช่แล้ว
หลุดไปได้ยังไงอ่ะเนี่ยแล้วดูสิ เข้า เห็นไหม แล้วสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ยุคอสังหา
อ๋อใช่ใช่
ยุค9ไม่ใช่นะ
คืออาจารย์เคยบอกว่าพอมันหลุดยุคไปแล้วพอมันหลุดยุคอสังยุคหลุดยุค8ไปแล้วเวลาถ้ามันเป็นอสังหามันจะต้องเป็นอสังหาที่เก่าหรือว่า renovate หรือว่าเอาของอะไรของเสียหายมามันถึงจะใช้มันถึงจะไม่เหมือนอสังหาเดิมที่ขายอะไรก็ได้ทั้งนั้น
เนี่ยมันเกิดจากตัวเองเลย เพราะจริงๆคนที่ทำฮวงจุ้ยเนี่ย มันควรจะ
ใส่
ผ่านได้ประคับประคองได้
ข้างล่าง
แต่ว่ากำลังเราไม่พอเนื่องจากต้นทุนเรา
ครับ
ดูออกยัง ชัดเจนไหม
ไม่ได้ตุนแซกีแต่แรกไว้
ไม่
แล้วเขา
เขาไม่ได้เปลี่ยนตัวเขาเอง
ชงเป็นยุคด้วยนะ
ใช่ไม่คือถ้าตุนแซกีก็ยังเป็น มีแปดมาช่วยแปดกินมาช่วย
อ่า
แม่
แล้วปีนี้ก็ชง3 พฤษภาอีก
มันซวยตอนเป็นหนูแปด
ปลายยุคพอดี
หนู8จาก5
ครับ
แล้วเปลี่ยนแล้วก็ดันอาชีพหลักๆเลยตอนนี้คืออาศัยอสังหา
เปลี่ยนยุค อสังหาริมทรัพย์ มันโดน4ประเด็นหลัก
ซึ่ง ตอนนี้ ไฟเผาดินแห้ง คือไฟเผาอสังหา มันต้องปรับตัวหมดเลย ไม่ปรับตัวไม่ได้ ทีนี้ก็ต้อง อยู่ที่อาจารย์แล้ว
ใช่ ไม่งั้นจะมีอาจารย์ไว้ทำไมคะนี่
ให้ครูบาอาจารย์ช่วย
พอดีตอนนี้หนู มีเริ่มทำพวกงานออนไลน์เป็นงานเสริมด้วยค่ะ
โอเค นี่แหละนี่แหละนี่แหละคือสิ่งที่เห็นไหมอันนี้เห็นชัดเจนเลยไหม
ครับ
คือ ทุกประเด็นเนี่ยมารวมอยู่ที่เขาเห็นนะที่อาจารย์พูดอ่ะ เห็นไหม อาจารย์บอกแล้วว่าเฮ้ย เข้ามาในยุคเก้าเนี่ยถ้าเข้าดีก็ดีถ้าเข้าไม่ดีก็โดน ใช่ไหม
ครับ
โอ้โห แล้วเนี่ยที่นิ่งอ่ะ โดนซ้ำเติมนะ ยุค8เปลี่ยนเป็นยุค9คุณเป็น8จาก5ไม่ใช่8จริง
ใช่
แล้วก็เนี่ย เอาเป็นว่า ไม่ได้ทำแซกีคุ้มตัวให้ผ่าน ทั้งที่โอ้โหจริงๆอาจารย์ว่าคุณ เอ้ย
ทุกคน
อาจารย์กะว่าคุณนี่แบบไปโลดเลย
ทุกคนเข้าใจว่าทำไปแล้วครับ
แล้วก็เงียบๆไม่ปรึกษาด้วยนะ รอจนรอ
อืม มีแต่ร้องบอกว่า
<laughs> ว่ารอซวยตรงไหนความซวยนี่ก็คือเนี่ยอย่างที่บอกผ่านมาแล้วเสร็จแล้วมันมาซ้ำโดนอะไรโดนสามเพชฌฆาต
ใช่ครับปีนี้โดนสามเก้า
อืม อ๋อใช่ใช่ปีนี้โดนสามเพชฌฆาต
เนี่ยปีนี้ โดนอัดกระหน่ำเลย มันเห็นผลเลย
ค่ะ
เกิดจากฮวงจุ้ย พลังฮวงจุ้ยอย่างเดียวเลยที่มองไม่เห็น
แล้วก็แฟนก็ไม่มีรายได้เลยค่ะอาจารย์ตอนนี้คือนิ่ง
นั่นแหละ คุณเป็นเจ้าบ้านนะ
งั้นก่อนหน้านั้นเป็นพี่ผู้ชาย
ก่อนหน้านี้ไม่ค่ะก่อนหน้านี้ตอนที่ย้ายไปที่คอนโดครั้งแรกคือแฟนเป็นเจ้าบ้าน แล้วก็พอปีที่แล้วที่เชิญท่านอาจารย์ก็คือเหมือนรายได้มาจากหนูก็เลยเพิ่มให้ตั้งเคล็ดให้หนูเพิ่มด้วย
ไม่มีรายได้เป็นเปลี่ยน
ให้เป็น
ค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนกัน
ไปเรียนคอร์สเร่งรัดแล้วด้วย
เข้าใจเลยใช่ไหมคะ เข้าใจเลยไหม
กินยาอาบน้ำมนต์2 เดือนต่อครั้ง
ค่ะ
อืม ก็เจอกันบ่อยนะ
ตอนนี้สามเพชฌฆาตมันชงตัว ต้องประคับประคองให้ผ่านจนกระทั่งหลังตรุษจีน
พี่จองไปลอยกระทงหรือยัง
ไม่ได้จองค่ะ
เนี่ยโดย เวลา
ครับ
คือถ้าเนี่ยโดยเวลาเนี่ยถ้าจะ ให้มันบรรเทา ไปเปาะหนึ่งก็คือต้องหลังตรุษจีนไป แต่พอหลังตรุษจีนปั๊บ ความเข้มของก้าวมันก็เยอะขึ้นถึงจะหลุดจากซันซา มันก็หลุดไปเปราะหนึ่งก็แต่ว่ามันเจออีกเปราะหนึ่งโอ้ขยับไม่ได้เลยเนี่ย
แต่โดยราศีเขาถูกชงเริ่มตั้งแต่เข้ายุคเก้าแล้วครับ
ตั้งแต่วันที่
ใช่ไงโดยราศีเขาเอง
ก่อนอีกมันลงก็อย่างที่บอกอะมันลงมันลงมันลงแล้วมันมาตัดเชือกไง
ถึงแม้หลุดจากซันซา ปีนี้ได้แต่โดยตัวเขาเองก็โดนไปตลอดแล้ว20 ปี
ก็เนี่ยที่อาจารย์ย้ำนักย้ำหนาเนี่ยมันเหลือเปราะสุดท้ายที่ วัดดวงอ่ะ อาจารย์ถึงให้วัดดวงไง ก็อยู่ตรงที่ราหูจะเข้ามาช่วยหรือเปล่า
ครับ
คือเวลานี้อาจารย์พยายามช่วยทั้งพลังฮวงจุ้ยแล้วก็พลังโหราศาสตร์ฮวงจุ้ย
รวมกัน
รวมกันเลือกที่นอนให้ยากมาก จะนอนฟ้าดินมันจบ
ครับ คือเนื่องจากเขาทำงานก็เลยก้อยก็เลยปรึกษาว่า หาโต๊ะทำงานเขาตัวหนึ่งจะได้ทำงานได้
คืออย่างนี้หนูอ่ะขายบ้านเดือนนี้มันจะได้อีก2 เดือนข้างหน้า รายได้อะค่ะหนูก็เข้าใจว่ามันจะรันไปเรื่อยๆอย่างเช่นสมมติหนูขายเดือนมิถุนาประมาณ กรกฎาสิงหาจะได้เงินขายไปอีก2 เดือนหนูก็กะว่าจะรันต่อไป ทีนี้พอกรกฎาไม่ได้เราก็กะว่าแบบ สิงหาจะเริ่มได้ก็มีลูกค้าติดต่อเข้ามาดิวแบบดิวโปรเจกต์ใหญ่เลยแต่ไม่จบไม่จบไม่จบเนี่ยค่ะ
ที่แน่นอนก็คือที่ไหนแป๊ก
หลายอย่าง
ต้นทุน โดนทุกข้อเลย เป็นอีกประเด็นหนึ่ง แล้วทำไมสามีไม่มา
คือทีแรกอะหนูเข้าใจว่าหนูเป็นเพราะหนูเป็นคนตะวันตกหนูจะมาจัดฮวงจุ้ยคนเดียวหรืออะไรเงี้ยค่ะเพราะที่ผ่านมาเรียนอาจารย์ตรงว่าหนูขัดแย้งกับเขาเยอะเหมือนกัน
เหมือนคนละพวกครับอาจารย์
มันไม่ค่อย
แล้วก็บอกว่าห้องเนี่ยมันเล็กทีนี้ถ้าเกิดพี่เข้าไปคนหนึ่งเราไม่ทำใจดีเนี่ยมันต้องนอนคนละเตียงมันก็จะเล็กแล้วเหมือนกับว่าพี่เขาจะ
แล้วช่วงหลังมันแบบไม่ค่อยได้คุยกันนะคะ
อืม อืม
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยต้นทุนเขาคือ5ผี
ครับ
ครับ แฟนเขาเป็นคนหนึ่ง
18จาก 5 5ผีนะ
ครับ ครับ
อ่ะแล้วก็ยังชมกันเองคือหนูหนู
อืม
มันก็เลยไม่มีใครยอมใครเอาเข้าจริงๆจะเป็นอย่างนั้น ต่างคน ต่างคนก็คือมองในทางของตัวเอง
ใช่
เนี่ยเวลาที่เป็นหนูหนูเนี่ย
ครับ
คือ ฉันก็ชอบของฉันเขาก็ชอบของเขา แล้วเสร็จแล้วพอมาคุยกันมันไม่จบ
อืม
แต่ว่าความไม่อยากให้มีเรื่องก็ค้างคาไว้ก่อนพอมาถึงสถานการณ์นี้แล้วเนี่ย คือเนื่องจากอย่างที่บอกคุณหลุดแซกีไปอะนะคุณ เอาเป็นว่าหลุดไปแล้ว มันก็เลยไม่มีตัวประสานเพราะนั้นทั้งหมดมาเนี่ยมันก็ยังเป็นห้าผีอยู่ และเขาเนี่ย ที่ไม่โอเคเลย ก็เพราะว่าห้าผีข้างตัวแล้วก็ห้าผีห้อง ไม่มีตัวประสานเพราะอาจารย์ ย้ำเสมอบอกเฮ้ยเนี่ยถ้าใครรู้ว่าต้นทุนไม่ดีเนี่ยมันต้องผ่านแซกีให้ได้เนี่ยแล้วเสร็จแล้วมันเนี่ยตอนเนี้ยมันยืนอยู่ ยืนเหมือนยืนอยู่ตรงขอบนี่แหละ
ครับ
อืม
ข้างนี้เป็น8ข้างนู้นเป็น9 แต่8มันมาจนกระทั่งเกือบจะมามองไม่เห็น8แล้วว่า
เก้า
นั่นเนี่ยมันก็เห็นเป็นตัวอย่างให้เห็นเลยว่ากรณีของคุณเห็นนะคนปีหนูเนี่ยพอเข้าสู่ปีม้าแล้วโดนซันซา นะแล้วก็ยังเป็นตัวเองเป็น8จาก5ไม่มีต้นทุนอื่น เขาเป็นหนึ่งก็เนี่ย
เขาเป็นหนึ่ง
เขาเป็นหนึ่งเนี่ยเขาเป็นหนึ่ง
เขาเป็นหนึ่ง
นึกออกยังหนึ่งพอเข้าสู่ยุค9อ่ะ ทั้งหนูทั้งม้าทั้งน้ำทั้งไฟแบบโอ้โห
ปะทะกัน ทั้งชงปะทะกัน
เพียบเลยนะแล้วชงซันซานี่ก็จะตายห่าอยู่แล้ว มันถึงได้แบบอึ้งไปเลยไง
แล้วปีนี้ชงซาซานี่ยิ่งหงุดหงิดด้วยต่างคนต่างหงุดหงิดล้นกันคู่
จริงป่ะมีป่ะ
ดีว่าปีนี้ทำน้ำหนักได้ดีนะ
มีไหม ดีฟัง
ทน
จริงถ้าบอกว่าหงุดหงิดหนูหงุดหงิดจริงๆ
ได้
ก็หงุดหงิดสิมัน
หงุดหงิดเพราะมันโดนซานซามันโดน
ตัวซันซาไงแต่ว่าวิธีแก้ก็คือจับคุณอ่ะจับคุณจับเขามานอนที่6
จะได้เป็น168มันจะได้ประโยชน์มากที่สุด
แล้วฟ้าดินมันจบด้วย
ใช่ไงก็พี่วงอยู่นี่ไงพี่
มันได้สองเด้ง
มันจะชดเช
ก็วงอยู่นี่
ย
กำลังที่เสียไป
หลุดไม่ได้ทำซากีเรามองในแง่ที่ว่ามันไม่ผ่านเนี่ย เข้าใจป่ะกำลังให้ความรู้ให้ประสบการณ์ทีมงานคือสำคัญที่สุดคนอื่นเนี่ย เข้าใจไม่เข้าใจไม่เป็นไรแต่ทีมงานนี่มันต้องแน่นไง เหมือนอย่างตะกี้
อื
พระอริยะ
ม
ท่านบอกท่านไม่เห็นเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านต้องเห็นให้ได้ว่านรกมีจริงถ้าไม่เห็นเนี่ยท่านสอนไม่ได้ จะให้ท่านพูดเนี่ยมันเหมือนโกหก
ไม่มีเรื่องจะบอก
ท่านก็เดินจงกรมทั้งคืนเลยเดินจนกระทั่งในที่สุดเนี่ย ไอ้นิรยาบาลมา กราบ ท่านก็บอกอย่างเงี้ยท่านจะช่วยให้คนพ้นทุกข์ได้แล้ว
แล้วท่านก็เลยคุยถามสอบถามหลวงปู่องค์หลวงปู่อะไรนะ
เป็นหลวงปู่นะ เป็นหลวงปู่
หลวงปู่องค์หนึ่ง
เนี่ยเหมือนกันก็คืออาจารย์ก็นึกทันทีเลยแบบเฮ้ยที่อาจารย์ต้องหอบหิ้วทีมงานไปเพื่อให้ได้ประสบการณ์เพื่อให้มั่นใจว่าเฮ้ยตัวเองจะบอกเขาว่าตัวเองก็ต้องมีประสบการณ์แน่ใจแล้ว เหมือนอาจารย์เหมือนกันอาจารย์ก็ต้องไปหิ้วของเดินตามครูอยู่พักใหญ่เลยอ่ะเหมือนกัน เพื่อเขาก็จะแนะนำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นประสบการณ์มันไม่มีในวิชาไงเหมือนอย่างเงี้ยใครจะไป มาบังเอิญว่ามาเจอ กระหน่ำกระหน่ำกระหน่ำแล้วเห็นไหมเห็นร่วงตารูดเลยไหม
ครับ
ไม่งั้นอาจารย์พูดไปเนี่ย หนึ่งก็ มันก็คือหนึ่งแปดก็คือแปดแต่เราไม่เห็นพลังไง
อืม
ครับพี่เขาไม่คุยไม่มาบอกเราก็นึกว่าดีอยู่
เราก็
เราก็ไม่เคยสนใจเลย
เราดูไม่ทั่วหรอกเพราะเราสั่งไปก็สุดแท้แต่เพราะเราก็ไม่ตามไง
คือเราก็กะว่าแบบมันมีการอย่างที่บอกค่ะว่าเราขายบ้านเดือนนี้มันจะได้อีก2 เดือนข้างหน้าเราก็จะมีการเหมือนกับต่อเนื่องเรื่อยๆใช่แล้วมันก็มีการขยับตัวเรื่อยๆ
พี่คิดว่ามันจะได้ต่อ ครับ
ค่ะแต่พอดีกลายเป็นว่ามันเงียบโดยที่
ก็เนี่ยแหละเหมือนอย่างที่รอนพูดอะล้านมาทีละบาทอะ
นิ่งซะจน
เออ ค่อยๆมา ไม่ได้มาเป็นก้อน
แก่ๆกันหมดแล้วก็
หมดยุคอสังหารอน
หมดยุคอสังหาแล้วยุคแปดอ่ะ
ยุคแปดมันหมดไปแล้วมันตอนนี้มันเป็นยุคฉาบฉวยแล้ว
ที่สองยุค
ยุคออนไลน์
แฟชั่น
ยุคแฟชั่นยุคอะไรที่มันวุบวุบวับวับ
ยุค ไอ เครื่องสำอางครีม
ดูใจคนดิตอนเนี้ย
อืม
มองหน้ามันปั๊บมันตบเลย
โหน่ากลัวมาก
ก็ดีนุช
ควักมีดเลยเดี๋ยวนี้
พอดีหนูไปเริ่มงานออนไลน์ได้นิดๆหน่อยๆมันก็ยังพอได้นิดๆหน่อยๆอะค่ะ
ดูที่ว่ามีอะไร ของเก่าเขาอะ ดูจากประวัติครั้งที่แล้วที่ทำให้ เราก็ไม่เรา
ต้องรายงาน
มันนานดึมันนานนานแล้วไง เราก็ไม่รู้ว่าคือตอนเนี้ยเขาต้องพึ่งอาถรรพ์ละ แต่ว่ามันต้องรู้ปรับตัวไงเวลามันเปลี่ยนไง
อืม
แล้วคุณ ต้นทุนคุณไม่โอเคเลยคุณจับคู่ไม่โอเคเลย มันเป็นคู่ฟัดคู่เวรคู่กรรม มันไม่ใช่คู่บุญคู่เสริมคู่สร้าง เนี่ยจะเอามานอน168
แล้วไม่ตีกันเหรอคะอาจารย์
ไม่ตี คืออาจารย์กำลังพยายามจะเอาความเป็นมะนาวของคุณเอาความเป็นน้ำผึ้งของเขาเนี่ยมาผสมเป็นน้ำผึ้งผสมมะนาว
มันจะขมไหมคะอาจารย์
มันไม่ผมหรอก
ก็ต้องลอง
กำลัง
แต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพี่
ไม่ได้ก็เดี๋ยวหา
ไม่เป็นไรครับ
หนูกลัวมันจะขม
วิธีอื่น กำลังพยายามจะทำให้ห้าผีมันหายไป ให้กลายเป็น พกลกซิ่ว เปลี่ยนจากนรกไปเป็นสวรรค์ไม่ได้ก็โอเค